สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับผมอยู่กับผมโคโค่นะฮะ แล้วตอนนี้เราก็กลับมากับเกม Red Dead Redemption 2 อีกแล้วนะครับผม จากครั้งที่แล้วเนี่ยที่เราไปช่วยจอนมาจากฝูงหมาป่านะฮะ โดนขย่ำซะแบบว่าเละเลย โอเค ตอนนี้เราก็มาต่อกันเลยดีกว่านะครับผม มี 2 ภารกิจนะใน map ก็คือ B ตัว B นี่ผมไม่แน่ใจว่าอาจจะเป็นบิลวิลเลียมสันหรือว่า เพียส ก็น่าจะเป็นบิลแหละ ตัว B น่าจะย่อมาจากบิลนะ ส่วนตัว P นี่น่าจะเป็นเพียสัน เพราะงั้นแล้วผมจะไปทำตัวของบิลวิลเลียมสันก่อนแล้วกัน นี่ฮาเวีย ทักทายหน่อย
Stay alert there, Javier.
จับตาดูไว้นะฮาเวีย
Another cold morning.
อีกหนึ่งวันที่หนาวเหน็บ โอเค มา
Up with you boys because
ผู้นายไปอะไรไปหมดวะนึกว่า
I thought you liked action.
ชอบบู๊ไง
Couple of days on the lam,
2-3 วันมานี้ผู้นายดู
you lot have all turned yellow.
ขี้ขลาดตาขาวกันหมด
Apart from you, of course.
แกก็ด้วย
Shut up, Micah. I ain't never seen so many long faces.
หุบปากซะไมก้า นี่ก็ นานแล้วฉันเห็นหมาตัวไหนโผล่มาเลย
I guess
ฉันว่านะ
folks miss them.
มันคงคาดกับเราตกเขาตายหมดแล้วใช่
Fell? Well, when I fall, I don't want no fuss.
ถ้าฉันพลาด ฉันไม่ร้องไห้หรอก
When you fall, there'll be a party.
ถ้านายพลาด ก็ได้จัดงานฉลองกันพอดี
Party?
<laughs> งานฉลอง
<laughs> Probably.
แน่นอน
Funny, huh?
อ๋อ แกตลกเลยใช่ไหม
Sure.
แน่นอน ต่อยเลย โอ้โห ไมก้า
I don't feel like being laughed at by the likes of you two.
สงสัยฉันคงจะไม่ ขำเหมือนพวกแกสอง คนว่ะ
Stop it!
หยุด
Now!
เดี๋ยวนี้
You fools punching each other when Colm O'Driscoll's needing punching
ไอ้โง่ เอ้ย แกจะต่อยกันทำไมวะ ไปชก ไอ้โคบดิสโก้นู่น เอาให้หนักเลย
hard. You want to sit around waiting for him to come find us?
แกจะนั่งนี่ ร้อยมันมาฆ่าเรื่องนี้ไง
All of you, we got work to do.
พวกนายทุกคน เรามีการต้องทำ
Come on.
ไปได้ละ
You sure about this, Dutch?
คุณแน่ใจแล้วเหรอดัช
Yes. Folks been through a lot recently.
พวกเราเจอมันหนัก
We hardly back on our feet yet.
And the last thing we need is to get bushwhacked by Colm O'Driscoll.
อย่างสุดท้ายที่เรา ต้องการคือถูกล้างบางจากโคโมดิสโก
Let's go.
ไป
I know you hate him, Dutch.
รู้ว่า คุณเกลียดมันนะดัช
He's here for us.
มันอยู่นั่น แน่เลย
I doubt that.
ก็สงสัยอยู่
Nope, you're just doubting me.
ไม่นายสงสัยตัวฉันต่าง หาก
I would never doubt you, Dutch.
ผมไม่เคยสงสัยตัวคุณนะดัช แต่คุณบอกเองว่าการแก้แค้นมันสูงค่ากว่าที่เราจะคู่ควร
You always said revenge is a luxury we can't afford.
นะ
This is the right call, Arthur.
แต่โอกาสนี้หมดแล้วอาเธอร์
Take this.
เอานี่ไป
And this is about more
คาบายรีพีเตอร์นะฮะนั่น
than revenge for business long ago.
อดีต ที่นานมาแล้ว
Hey, we're talking
มันมีข่าวรถไฟแล้วก็ระเบิด
about trains and detonators here.
อ่ะ นี่
Colm
โคม มันจะมีข้อมูลดีๆเสมอ
always had good information. Come on.
เดี๋ยวเข้า
And you think now is the right time to hit a train?
แล้วคุณ คิดว่าเวลานี้จะเหมาะปล้นรถไฟกันเหรอ
Now, you might fancy living on deer piss and rabbit shit.
ก็นายคง ชอบอดอยากปากแห้งกินเศษเนื้อ ประทังชีวิต
I'm getting too old for that life.
ฉันมัน แก่เกินไปสำหรับชีวิตแบบนั้นแล้ว
Mr.
คุณแมท ธิวคุณสมิธ
Matthews, Mr. Smith, Mr.
คุณเพียร์สัน
Pearson, would you please look after the place?
พวกคุณช่วยดูแลที่นี่ที
There are O'Driscolls about.
ระหว่างที่พวกเราไป สาสางกับไอ้พวกโอดิสโก
Yeah!
ไป มา อันนี้เราจะไปสาสางเลยฮะ แบบว่าเคลียร์
Southwest, right, Arthur?
ตะวันตกเฉียงใต้ใช่ไหมอาเธอร์
Yeah,
ใช่
he said follow the main trail southwest.
มันบอกให้ตรงไปตามทางตะวัน ตกเฉียงใต้ พวกมันตั้งแคมป์อยู่แถวทะเลสาบ
They're camped near some lake.
Okay,
โอเค
let's go find these bastards before they find us and rob this score they're planning.
รีบไปถล่มมันก่อนที่มันจะมาหาเรา แล้วก็ชิง ปล้นตัดหน้ามัน ซะ โอเคเลย เอ้า กดลงมาไม่ได้โถเอ้ย ผมอยากให้อาเธอร์วิ่งเข้าฉากอะแบบ <laughs> วิ่งไปจนถึงเจอโอดิสโก้ฮะ แม่งน่าจะปั่นเพราะว่าเกมนี้นะเวลาเขาเข้า cutscene เนี่ยเขาจะตัดออกจากฉากเกมไปเลยแบบค่อยๆซูม เขาเรียกว่าไงทำให้จอมันเป็น cinematic มากขึ้นแล้วก็เข้าฉากเข้า cutscene เลยนะฮะ อันนี้ก็คือขี่ไปเรื่อยใช่ไหม
What's that?
แล้วนั่นล่ะ
Tracks.
รอยเท้าม้าหลายตัวเหมือน
Horses, quite a few of them.
กัน เยอะเลยแหละไม่ใช่แค่หลายตัวอันนี้คือเยอะ
Far as I can tell,
ฉันบอกได้เลยมีแต่พวกโง่อย่าง
the only fools out here are us and them.
มันกับเราเท่านั้น ที่จะออกมาตอนนี้
They must be this way.
พวกมันต้องไปทางนี้แหละ ทะเลาะอะไรกันมาว่าพวกมึงเนี่ยคุณโอเคนะ
You good, Dutch?
Of course.
ดัช แน่นอนฟังนะ
Listen, I know you don't think much of my ideas recently, but this is the right move.
ฉันรู้ว่านายไม่ชอบแผนนี้ ตอน นี้ นี่คือการเดินหมากที่ถูกต้อง โอเค
Okay. You know I got your back.
คุณก็รู้ผมอยู่ข้างคุณเสมอ
I learned a long time ago that you bet Colm O'Driscoll.
ฉันได้บทเรียน จากการตามค่ายโอดิสโก้มานาน
Wait for him, and people you love will die.
ยิ่งปล่อยมัน ไว้ก็ยิ่งต้องสูญ เสียคนที่รักอ๋อ ก็จริงนะนี่
This feud between you and him needs to be put to rest,
เป็นศึกระหว่าง คุณกับมัน มันต้องจบลงสักทีไม่ทางใดก็ทาง หนึ่ง
one way or another. It will be.
ถูกที่สุดเลย
Some things I can forgive,
อะไรลืมได้ก็ลืมอะไรจบได้ก็ จบ
others I can't forget. What he did to Annabelle,
แต่สิ่งที่มันทำกับแอนนาเบล
I can't do neither.
ฉันทำให้ไม่ได้ทั้งสองอย่าง
You killed his brother, Dutch.
แต่คุณฆ่าน้องชายเขานะดัช
Yes,
ใช่
I did.
ฉันฆ่ามันเอง
And I hope the bastards will be reunited soon enough.
และระหว่าง ไอ้เลวนั่นมันจะรีบตามไปเจอกันในนรก
That's how this'll end.
นั่นแหละจุดจบ
Damn right, boss.
ใช่เลยครับนาย ไอ้ไมก้ามันนี่เสริมดีจริงๆเห็นควัน
See that smoke?
นั่นไหม
Let's cut up here and take a look.
เราตัดไปทางนี้ไป ดูกัน
They said it was near the lake, so we must be close.
มันบอกว่าแถวทะเลสาบอะ ตอนนี้เราคงอยู่ใกล้พวกมันละ โอเคเลยดัช ทำไมมึงไม่ต่อยกันแบบว่าหนึ่งหนึ่งอะต่อยกับโคมอะมันจะได้จบจบ
Hold!
<laughs> พวกนี้จะได้ไม่ต้องเสียเลือดเสียเนื้อด้วย <laughs> ต่อยกันเองแม่งเลย ใครชนะก็ถือว่าชนะรออยู่นี่ เข้ามาเสริมด้วยเข้ามาเสริมด้วย
All right, gentlemen.
เอาละสุภาพบุรุษ
This is it.
ถึงเวลาละ อ๋อ ให้ตบมือ
Are we goddamn
พวกเราพร้อมหรือยัง
ready?
Ready, Dutch.
พร้อมดัช
Good.
ดี
Now,
เอาละ
Mr. Morgan and I,
ฉันกับคุณมอร์แกน
we're gonna head up here a little,
เราจะขึ้นไปที่นั่น
see if we can't get a sense of the layout of the camp.
ดูว่าเรา จะวางแผนยังไงกับแคมป์นั่น
Mr.
คุณวิลเลียม สันคุณเบล
Williamson, Mr. Bell, you two take up a hidden position just outside the camp.
ไปหาจุดซุ่มดูจากด้าน นอกของแคมป์
Mr. Summers,
คุณซัมเมอร์
Mr. Escuela,
คุณเอสเควล่า
you two
นายสองคนประจำที่นี่
hold position here. Let's go.
ไป มา อันนี้คือยิงเปิดฉากนี้ได้เลยใช่ไหม carbine repeater ไม่มี scope หรือว่าเขาไม่ใส่ scope อยู่แล้วมันเป็นแค่ปืนยาวใช่ไหมปืนยาวแบบว่าเหมือนไรเฟิลธรรมดา น่าจะใช่ ตรงนี้คือแคมป์กบดานใช่ไหม มา เอาไงดัชเอาไงต่อ เมื่อฉากนี้เฮ้ยผมลืมไหม ว่าตรงนี้มีด้วยนั่นไงพวกมัน
Here they are. That's definitely them.
ใช่พวก มันแน่นอน
Home?
นั่นโคมเหรอ
I think so.
คิดว่านะ ใช
Yeah, that's
่ นั่นแหละมันละ อ๋อนี่คือไอ้โครมเหรอ โคมลอยอะไรอย่างงี้ไม่ใช่ โครมโอดิสโก้ กวักมือเรียกฮะ แล้วไงต่อ ตามจริงถ้ามีปืนยาว sniper จบแล้วโป้งอย่างเดียวจบเลยความบาดหมางทุกอย่างนะจบตั้งแต่ตรงนี้เดี๋ยวนี้เลยทันที เหมือนจะคุยอะไรกันสักอย่างไม่คุยอยู่ใคร
Who's he talking to? He don't seem very happy.
ท่าทางโมโหจัดเลย
No.
ไม่นะ โอ้โหแม่งตบอย่างเบาเลย
They leaving?
<laughs> พวกมันจะไป ละ
Seem to be.
เหมือนจะ ใช่นะพวกเราจัดการไปเลย
Should we go get 'em?
No.
ไหมไม่
Colm can wait.
โคมรอได้
Best to get some of them out of there.
ดีแล้วให้พวก มันบางส่วนกลับออกไปก่อน
And much less fun to rob him and score if he never finds out about it.
ก็ไม่สนุกเลยถ้าเราปล้นมัน ตอนนี้ แต่มันไม่รู้ว่าใครทำเอาละไปเยี่ยมเพื่อนเก่าของเรากัน
All right, let's go pay our old friends a visit.
โอเคเลยดัช ตามที่มึงสะดวก กลับได้ เวลาซุ่มยิงอย่าลืม
Don't forget to grab that rifle from your horse.
หยิบไรเฟิลมาจากม้าของนายล่ะ ดูแล้วครับ เข้าไปใกล้ม้าของคุณแล้วกดปุ่มค้าง แถบเพื่อดูอาวุธที่เก็บไว้
You boys be ready to pick them off from up there.
พวกนายเตรียมตัวสอยมันจากข้างบน นี้
Sure thing.
แน่แน่อยู่แล้ว อ้าวม้ากูอยู่นี่นี่มา ปืนยาว carbine repeater
Good. Come on, let's
ปืนพกผมเอาเป็น Cattleman แล้วกันเพราะว่า
go.
ไม่อยากใช้ ซองสั้นอะ
Seems easiest to take the same path down as Bill and Micah.
ระยะ ไกลๆมันไม่ค่อย ได้อะไร จะไม่ก่อนถ้าเราลงไปทางเดียวกับไมก้าและ บิล
Like you said,
อย่างที่นายบอก
revenge is a luxury we can't afford.
การแก้ แค้นมันสูงค่ากว่าที่เราจะคู่ควรใช่
Yeah, just wasn't sure you agreed with me.
แค่ไม่แน่ใจว่าคุณเห็นด้วยกับผมหรือเปล่า
Arthur,
อาเธอร์
Arthur, have you completely lost faith in me?
นี่นายหมด ศรัทธาฉันแล้วหรือไง กัน
Our needs right now
ที่เราต้องการตอนนี้คือเสบียงของใช้
are supplies, equipment, and a way out of here.
นอกเหนือจากนี้จะอะไรก็ช่าง
Everything else, including Colm,
รวมถึงไอ้โคมเรารอ ได้
can wait.
Okay.
โอเค
There's enough of those bastards down there to deal with as it is.
มีผู้ สารเลวนั่นเป็นขโยงให้จัดการ
Now, come on.
ทีนี้ก็มาเถอะ ก็ถูกของดัชนะครับ แบบว่าที่ต้องมาซุ่มเตรียมแบบว่าทำลายแคมป์นี้ก็เพราะแบบว่ามันมีเสบียงอะดูดิเห็นปะ มันใหญ่ด้วยแล้วน่าจะมีเสบียงเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็ถูกของดัชนั่นแหละ ดัชเลยไม่ยอมไปฆ่าคมก่อนนะครับผมเพื่อแบบว่าเอาเสบียงเก็บไว้ ก็จริงนะเพราะว่าที่แคมป์ของเราเนี่ยก็แทบจะไม่มีเสบียงเหลือแล้ว อันนี้เป็นแผนที่ดีที่จะมาปิดจ็อบตรงนี้ซะ ถึงโคมจะไม่อยู่นี่ก็ช่าง นี่ตามดัช โอ้ยลื่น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 ถ้าหล่นลงไปนี่แม่งเละแน่ระวังให้ดี
Oh, watch out. This bit's steep.
ตรงนี้มันชัน รู้แล้วครับรู้แล้วครับ ดูดิเฮ้ยเสียวอะ <laughs> แล้วแม่งแบบหิมะอย่างลื่นอะ ชุดของดัชนี่ก็สวยนะเนี่ยชุดหนังตัวนอกโคตรเท่เลย มีแบบว่ามีขายไหม ถ้าไม่มีลงมอดแม่ง <laughs> โอ้ยแต่เกม นี้มัน
Maybe I should take the lead on this.
แต่งตัวได้เยอะผมชอบ
They're going to be gunning for you.
ผมน่าจะเป็นคนทำ แทนนะ
They ain't got me yet.
ฉันไม่เสร็จพวกมันหรอกนะรู้
No,
อยู่แล้วแต่ดู
but the way our luck's been running.
จากที่เราเจอมา
Hush.
เงียบ
Let's just get down there first.
รีบลงไปที่นั่นกัน มึงอะเงียบ มึงอะพูดอย่างดังเลย
Follow me.
เอ้ยเงียบ
Let's head for that building in front.
เออรู้แล้ว โอ้โห เยอะเลย ถ้าดัชตาตอนนี้ก็จบเหมือนกันใช่ไหมแก๊งแวนเดลินก็น่าจะไม่ใช่แวนเดลินแล้วอาจจะเป็นแบบว่าแก๊งมอร์แกนอะไรเงี้ย <laughs> แก๊งอาเธอร์เป็นดากอน
Stay low.
นิ่งไว้โอเคโอเค คิตตันแมนขึ้นมาเฮ้ยไม่ใช่คิตตันแมนดิคาบายคาบาย
Come on, follow me.
มาเร็วตามฉันมา ครับหัวหน้า อ๋อไมก้ากับบิลมารออยู่แล้วโอเคเลยสวยเลย
Get in cover, Arthur.
หาที่หลบอาเธอร์ รู้แล้วรู้แล้ว
So,
เอาให้ต่อดัช
what are we doing, Dutch?
ผมจัดการเลยไหมถ้า คุณต้องการ
I can take this if you want.
Just make the call.
เปิดฉากเลยถ้าอยากเริ่มใช่ ไหม
You want to take the lead?
เอาเลย
Go.
เอาเลยใช่ไหม มองไปที่ดัชเพื่อหาคำตอบ
Make the call, Arthur.
มาเดี๋ยวผมนำทีมเอง
I'll go first.
โอเคผมนำเอง งั้นก็เปิดเลย อะไรแล้วออกมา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  หัวของหัวหน่อยหัวโผล่หัวโผล่ โอ๊ยไม่ได้ขึ้นลำตัวบิดตัวบิดตรงนั้นตรงนั้นระยะไกลอุ้ยแม่งเอ้ยขอเข้า cover กันหัวโผล่ได้ เออเฉียวเฉียวก็ไม่ซ้ำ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  ไกลๆนั่นไกลๆนั่นไกลๆนั่น ขอตัวโยตัวนี้ยู่ตัวนี้ยู่ตัวยู่เลยโอ้โห shot sniper elite ไกลๆไกลๆมีอีกมีอีกมีอีกโอ้ยบนหลังคาบนหลังคาบนแทงบนแทงบนแทงลงมาอะไรครับฉากคาวบอยที่แท้จริง มันต้องยิงลงมาจากข้างบนแทงน้ำ ไอ้ไกลๆนั่นเอเอวนี่ล่วงเฉียวหัวเกือบโดนหู เต็มอกกันดิ ไงต่อไงต่อไงต่อฝั่งนี้มีฝั่งนี้มี เข้ามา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 วิ่งรีบวิ่งเลยรีบวิ่งเลยรีบวิ่งเลยไหลแตกไหลแตกไหลแตกนะจุดนี้ไหลแตกเลย อยู่ไหนละอยู่ไหนละอ๋อนี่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 ไม่มี cover หรอไม่มี cover หรอโอ้โห โคตรสะใจอยู่ไหนละอยู่ไหนละอ๋อขวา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 เข้า cover ขึ้นลำยิง หน้าหน้า ไหลไหลไหลแตกอ้าวตาย หมดยังหมดยังมี ไหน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 โอ้ยยิงซอกยิงเขาซอกโอ้
Still got some of those cattle.
มีวันอีกในกระท่อมกระท่อมไหนอะกระท่อมน้อยในกลางป่า เรียบร้อยแขนซ้น ฉากนี้แม่งโคตรเท่อะ ว่าจะชอบเลยว่ะ แต่ว่ามันตายไปแล้วค้นศพมันเอาของมีค่าไม่หมด
And from them.
ไม่ต้องบอกก็รู้อยู่แล้ว ได้เวลาโดอะ คุณด้าบ้างไหมดัชไม่อยู่แล้ว
Colm doesn't give a damn about his men.
โหมันไม่สน หรอกว่าใคร มาจากไหน
All he cares about is numbers.
เยอะเข้าไว้ยิ่งดีอ๋อคือมันรับเข้าพวกโดยที่แบบว่าไม่ต้องสนใจเลยใช่ไหม
You can shoot a gun, ride a horse, and kill without
คือรับหมด ขอแค่เลวก็พอนะฮะ
Think how long some of you...
ก็ไม่ได้บอกว่าแก๊งเราไม่ใช่มหาโจรนะครับผม
I imagine Colm doesn't even know half the names of these fools.
มันก็ เป็นคนไม่ดีแหละแต่ แค่ เขาก็คงจะเลวน้อยกว่าฮะเพราะว่าพวก โอดิสโกคือเอ้าเสียงปืนเอ้าชิบหายละแม่งเอ้ยกูจะรู้ซะหน่อยเดี๋ยวก่อนแล้วกันเดี๋ยวก่อนแล้วกันขอทำงานก่อนเดี๋ยวค่อยมาเจอกันนะไอการ loot เข้า cover กด Q ปืน ยิง ตกมาจะอุ้ยหมวกหลุดอ้าวหน้ายู่เลยเมื่อกี้ รอมึงเจอมึงวิ่งเหรอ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 ม้าเตลิดหมดแล้วพวกมึงอะ
Shit, there's a lot of them.
เอาอะไรมาได้
What do you think, Arthur?
ซ้ำอีกสักหน่อยแล้วกัน
We hold ground here or go after them?
นายคิดว่าไงอา เธอร์
I say we go at the back.
เปิดฉาก เลย เข้าไปลุย
Come on, then!
นี่ aim lock ครับอันนี้คือโหมด aim lock ปล่อยปล่อยปล่อยไม่รู้ว่าโดนไหมนะแต่ว่ายิงไปก่อน aim lock aim lock เอายังไม่ตายมึงอึดจังเนี่ย โดนไปเต็มกลางอกมึงยังอยู่อีกอ่ะนี่ มือสนนะบอกเลยดอกนี้ออกมาออกมา โผล่หัวแม่งเอ้ยโอ้โหพร้อมกันเลยไม่ต้องเข้า cover หรอกผมอะเท่อยู่แล้วเข้า cover ไม่เท่ไม่ใช่ลูกผู้ชายมันต้องอย่างนี้เอาหลังแตก มึงยังหลบอีกเหรออย่างเงี้ย เอ้ยยัดยัดยัด เพิ่มโบ๊ะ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 เอ้า ชิป หัวนี่ยู่โอ้โหช็อตอย่างงี้แม่งเท่ใช่ไหมเลยปะ ได้เวลารู้เลยใช่ไหมหมดแล้วนะ
Cowards are running away.
ไอ้พวกกุ้ยมันหนีไปแล้ว โอเค
Camp. We'll get what we need.
เราก็กุ้ยเหมือนกัน <laughs> แต่เราอาจจะดีกว่าหน่อยนะ ดีกว่าพวกโอดิสโก โอเคขอ loot กัน ดูหน่อยดีมีอะไรมั่งวะ กระสุนปืนยาว1เหรียญสวย มีอะไรไหมนาฬิกาเรือนทองไอ้พวกนี้ไปขายได้ตังค์เยอะ อันนี้อะไร กระสุนลูกโม่ เพิ่มกำลังม้าอ๋อเป็น น้ำยานะ น้ำยาจิ้งเหลน ไอ้ตัวเนี้ย ดูหน่อยดิ ไม่เป็นไรหรอกมั้งขอแค่นี้เองโอ้ย1เหรียญไม่ได้ใช้อยู่แล้วตายไปแล้วเนี่ย งั้นตรงนี้โอ้โหแล้วแม่ง <laughs> ดูท่าตายเนี่ย <laughs> หน้านี่จมไปกับหิมะเลย โอเคสวยเหรียญหนึ่ง พอรู้กันแล้วแป๊บหนึ่ง
Good work, boys.
ดีมากหนุ่มๆ
Now,
ทีนี้
let's tear this place apart.
ค้นทุกซอกทุก มุม โอเค
Bill, you go search that wagon there.
บิล นายไปค้นเกวียนตรงนั้น
Micah,
ไมก้าอาคารนั่น
search that building.
เอาเดินชนใน
Arthur, you take that building to the left.
หานี่อาเธอร์นายค้นตึกทางซ้าย
All right, man, quick.
เอาล่ะทุกคนเร็ว เข้า
Find those detonators, explosives, anything you can.
หาชนวน ตัวจุดระเบิดอะไรก็ได้
Let's go.
เร็ว รอแป๊บซี่ขอ loot กันแล้วกันนะ ผมขอโดแป๊บหนึ่ง อันนี้คือให้ค้นใช่ไหมอันนี้คืออะไรวะโอ้ยไม่ใช่ เอ้าชิบหายอันนี้ ถั่วอบซอส หีบนี่มีอะไร ขอให้มีตังค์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  ตังค์ผมน้อยมากเลยว่ะยังไงก็ต้องฟาร์มจริงๆอะ เหล้าจิน เอ้าไหนอ๋อเหล้าจินยาบำรุงมหัศจรรย์นี่ไงเงิน กระเป๋าเงินเหรียญ หนึ่งเหรียญเองแล้วมันใส่กล่องซะแบบว่านึกว่าสมบัติอันนี้คือซิก้า แล้วก็ เบอร์เบิล เอาสลับกันไปหมดทีนี้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร เฮ้ยข้างในยังมีอีก ผมนึกว่าหมดแล้ว ต่อฮะผมลืมไปบ้างนะไม่เป็นไรหรอกนะ ค้นหาหีบ cutscene
Here.
นี่
This looks good.
เจ๋งไปเลย
What do you think, Bill?
คิดว่าไงบิล
Looks fine.
ใช้ได้
Smells good.
หอมชิบหายเลย เอาไป
Come on.
Did we get everything?
<coughs> ได้มาครบหรือยัง
Think so, boss?
น่าจะครบแล้วเจ้านาย
Found this on one of them.
เจอนี่อยู่กับพวกมัน
Thank you.
ขอบใจ
This is perfect.
นี่เยี่ยมเลย
Oh, yeah.
เอ้ยฉัน
Interesting.
น่าสนใจดิ
This is something about the train they was gonna rob.
นี่มันเกี่ยว รถไฟที่เราจะปล้น
Of Mr.
คุณเลวิติคัสคอนวอล
Leviticus Cornwall. Mount back up.
ขึ้นมาซะ
Let's keep moving.
ไปได้แล้ว โอ เค
All right, let's get out of here.
เอาละไปจากที่นี่กัน
Proud of you boys.
ฉัน ภูมิใจผู้นายทุกคน
All of you. Not a man down.
ไม่มีใครบาดเจ็บ
Good work, fellers.
ดีมากพวก
Not bad for some starving down and outs.
ไม่เลวสำหรับสภาพพวกเราตอนนี้
They can pummel us
ถึงมันจะ กระหน่ำพวกเราจะสุดแรง
hard as they like, but we will always get back up and fight.
เราก็จะ ลุกขึ้น และสู้มันเสมอ
That's who we are.
นั่นแหละพวกเรา จอมโจรตลอดไปสหายเอ้ย
Outlaws for life. Wait until we have John,
รอให้เราได้จอห์น
Mac,
แม็ก ชา ลส์กับ
Charles, and Sean back riding with us, and I believe,
ชอนมาร่วมกับ เรากันเถอะและฉันเชื่อ
I know,
ฉันมั่นใจ
they will all be back.
พวกเขาทุกคนต้องกลับมา
Well, you didn't get comb, but
คุณอาจจะไม่ได้ตัวโคมแต่นี่
this hit'll hurt him a lot more than any bullet in the head.
คงทำให้ฉุนยิ่งกว่าโดนยิงกระบาลเสียอีก
Especially when we rob this train, too.
โดยเฉพาะ เมื่อพวกเราออกปล้น รถไฟ
<laughs> Yeah, I guess we'll see about that.
<laughs> ใช่ หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะ
Oh, indeed we will.
โอ้มันแน่อยู่แล้ว
You know,
รู้ไหม
he'll come after us.
พวกมันต้องตามล่าเราแน่
Oh, of course he will,
โอ้ แน่นอน
just like all the rest.
ก็เหมือนทุกครั้งอะ
But we're gonna stay a step ahead.
เราต้องนำมันอยู่ก้าวหนึ่งเสมอ
Make sure we always know where they are before they know where we are.
ต้อง แน่ใจว่าเรารู้ทัน มันก่อนที่มันจะ รู้ทันเรา
We allowed ourselves to get a step behind in Blackwater.
เรา ทำพลาดที่แบ็ควอเตอร์
That won't happen again.
มันจะไม่เกิดขึ้นอีกแล้ว อยากรู้เลยเว้ยแบ็ควอเตอร์มันเกิดอะไรขึ้นบ้างวะเนี่ย ผมว่าอยากให้เขามี DLC นะเอาแค่แบบว่าช่วง
All right,
ตอนนั้นช่วงแบ็ควอเตอร์
dig in, fellers.
เอาละควบเร็วเข้าสหายรีบไปกัน
Let's make some ground.
Let's go กลับแคมป์อันนี้ ไปเจออะไรกันมาวะ น่าจะมี DLC โผล่มาแบบว่า DLC เขียนว่า Red Dead Redemption 2 Blackwater อะไรเงี้ย
Hey, you see that fella?
เฮ้ยเห็นมันนั่นไหม
Wasn't he at the camp with Colm?
ใช่มันปะวะที่อยู่กับโคมที่แคมป์อะ
Leave him to me.
ผมจัดการ เอง
All right, we're heading back.
ก็ได้พวกเราจะล่วงหน้า ไปก่อนอย่าเพิ่งให้มันตายล่ะ
Just bring him back alive. He could be useful.
เราจะเค้นข้อมูลจากมัน
Okay, you got it.
ได้เลยตามนั้น มา ได้เวลาของบ่วงบาทละ บ่วงบาทมานี่มึง ถ้าไม่มีการคล้องเชือกก็คงจะไม่ใช่คาวบอยเพราะแล้วกดค้างแล้วเล็ง บ่วงบาทบ่วงบาท ผมก็ชอบเลยว่ะแม่งวิถีแบบวิถีคาวบอยจะจัด รีบไปไหนรีบไปไหนไอ้หนุ่มโอดิสโก้
You got the wrong feller!
ได้จับผิดคนแล้วเหรอ ฮึบ ผิดคนอะไร <laughs> ผิดคนเหรอ
No!
You're coming with me.
No <laughs> แกต้องไปกับฉัน
Just let me go, come on.
ปล่อยผม ไปเถอะขอร้อง ให้ปล่อยอะไรมึงเป็นโครมโอดิสโก้อ่ะมึงเป็นแบบพวกเดียวกันกับพวกโครมอ่ะ มาแล้วเก็บขึ้นมา ไป
I'm no use to you, really.
อยู่ เงียบๆนิ่งๆ ผมไม่มีประโยชน์หรอกจริงๆอ้างเยอะอ้างแยะมึงอะขึ้นมาป่ะ
Let's go for a ride.
ไปกันเถอะเพื่อน ทีนี้ก็กลับไปที่แคมป์สินะ
What's your name, boy?
แกชื่ออะไร หนู
I don't know.
ผม ไม่รู้
You don't know your name?
<laughs> แกไม่รู้ชื่อตัว เองเหรอ
It's Kieran.
ชื่อคีแลน อะ
Kieran what?
คีแลนอะไร ดัฟฟี่คีแลนดัฟ
Kieran Duffy.
Well,
ฟี่ เอาละ
I ain't gonna lie to you.
ฉันจะไม่โกหกแกนะ
This is a real bad day for you, Kieran Duffy.
นี่จะเป็น วันที่แย่ที่สุดในชีวิต แกเลยคีแลนดัฟ ฟี่
Where are you taking me?
คุณจะพาผมไปไหน
Somewhere you ain't gonna like.
ที่ที่ แกไม่อยากจะไปเลยแม้แต่น้อย
Why? What are you gonna do to me?
ทำไมอ่ะ คุณจะทำอะไรผม
Something you ain't gonna like.
ทำอะไร ที่แกก็ไม่อยากจะทำ
So I'd advise you to save your breath for screaming.
ฉันแนะนำ ว่าแกเก็บเสียงไว้ร้อง โหยหวนจะดีกว่า
No, please!
<laughs> ไม่นะได้โปรด พวกเวเดลินนี่เขาก็โหดเหมือนกันนะฮะถ้าเป็นศัตรูนี่ยิ่งโหดเลย ใครเป็นศัตรูต่อแก๊งเวเดลินนี่คือก็น่ากลัวต่อศัตรู
Come on, mister,
ขอร้องแล้วครับได้โปรดเถอะ
please.
เงียบดี ขับมาเงียบๆดูแสงจันทร์ไหม โอ้โหพระจันทร์อย่างสวย ดูเริ่มเลย
I'm begging you.
ผม ขอร้องละ
You better shut your mouth, you little shit, or I will shut it for you.
นายหุบปากของ นายจะดีกว่าไอ้ขี้แย เดี๋ยวจะให้ฉันหุบปากให้เนออย่าให้อาเธอร์ต่อยนะมึง <laughs> กูบอกเลยหน้านี่บิดอะ เหมือน part แรกอะต่อยจนหลับ ไม่ใช่แค่หลับแต่ตายเลยวันพันแมน
I don't want to die, mister.
ผมยังไม่อยากตายคุณผู้ชาย
Oh, take it easy. You're gonna break my rib.
เบาๆ หน่อยซี่โครงผมจะหัก แล้ว
Have a heart, mister.
เห็นใจผมเถอะคุณผู้ชาย
Are you trying to test me, is that it?
คิดจะลองดีกับฉัน ใช่ไหมหนู
Because I will break every bone in your body.
เพราะฉันจะหักกระดูก แกให้หมดซะ
I'm sorry. I'm sorry.
ผมขอโทษผมขอโทษได้ยินไหม
Okay.
Not one more goddamn word.
อย่าให้ฉันได้ยินอีกแม้แต่คำเดียวเข้าใจ นะ
Am I clear?
Okay, okay.
ได้ได้
That's two bones right there.
นั่นแกโดน หักสองท่อนแล้ว <laughs> อันนี้อาเธอร์มันติดตลกนะอาเธอร์เป็นกวนตีน แต่ <laughs> ผมว่าอาเธอร์ไม่ทำหรอกเพราะแบบว่าดูจากทรงภายนอกแล้วเขาคงแบบว่ารู้แหละว่ามันคงไม่ใช่ตัวแบบตัวโจ๊กตัวไม่ใช่ดิไม่ใช่ตัวโหดตัวดื้อด้านอะไรขนาดนั้นมันดูเป็นตัวโจ๊ก ตัวแบบอ่อนแอของ
Here we are,
กลุ่ม
you sack of shit.
เราถึงแล้ว ถึงเวลาแนะนำตัว
Let's introduce you to the boys.
<laughs> มา เตรียมโดนทรมานได้แล้วไอเคียแลน เอาลงจากม้า หิ้วมานี่ ไป ทักทาย หน่อย
Don't hurt me, please.
อย่าทำผมขอร้องละโ อ้ยไม่ต้องกังวล
Oh, don't worry.
พวกเขานิสัยดีกันทุกคนอะ
They're real nice.
<laughs> พาโอดิสโกไปที่กระท่อม
Huh, found a little shit, did you?
นายเจอ ไอ้กุ้ยนั่นใช่ไหม
Yep.
ใช่
I got him.
ได้ตัวไป แล้ว
Very good.
ดีมาก
Welcome to your new home.
ต้อนรับสู่บ้านใหม่ของ แก
Hope you're real happy here.
บอกว่า คงจะชอบนะ
You want me to make him talk?
อยากให้ผมเปิดปากมันไหม
Oh, no, now all we'll get is lies.
ไม่ต้องหรอกเราคงได้แต่เรื่องโกหก
Uncle,
ตาเท่าคุณวิลเลียมสัน
Mr. Williamson, tie this maggot up someplace safe.
หาที่ให้ มันแล้วมัดไอ้ ดวงจูนี่ซะก่อนอื่นให้มันอดอาหาร
We get him hungry first. I got a saying, my friend.
ฉันไม่ได้จะบอกเพื่อนเอ้ย
We shoot fellas as need shooting, save fellas as need saving, and feed 'em
เราจะ ยิงถ้าต้องยิง เราจะช่วย ถ้าต้องช่วย และจะให้กิน
as need feeding.
ถ้าต้องให้
We are gonna find out
เรารู้
what you need.
ให้ได้ ว่าแกจะคิดอะไร
I can't believe it!
ไม่อยากจะเชื่อเลยว่ะ
An O'Driscoll in my camp!
พวกโอดิส โก้อยู่ในแคมป์ของเรา
No, I ain't no Driscoll, mister.
ไม่นะ ผมไม่ใช่พวกโอดิสโก้นะท่าน
I hate that fella!
ผมเกลียดมัน
Oh, whatever you say, son.
โอ้แล้วแต่แกเลยไอ้ลูกชาย
Well done, Arthur.
เยี่ยมมากอาเธอร์
I'm just sorry we missed out on Colm.
เสียดายที่เราไม่ได้ตัวโคม
Oh, there's time enough for that.
โอ้ยเรายังมีโอกาสอีกแน่ต
Now,
อนนี้
I gotta figure out
เราจะหาทางปล้นรถไฟ
if we can hit that train.
Okay.
แน่นอน มาได้เวลาพักแล้วล่ะอาเธอร์มึงดูทำงาน หนักที่สุดแล้วในแก๊งเนี่ย เป็นถึงระดับมือขวานะก็ต้องหนักไม่แปลก เช้าแล้ว โอเฟรนภารกิจสำเร็จอันนั้นทองหรือทองแดงว่าทองแดง <laughs> นะครับผมสำหรับ part นี้ก็เท่านี้ก่อนแล้วกันนะฮะพอดี มีอุบัติเหตุนิดหน่อยนะครับผมจำเป็นต้องลงเร็วนะฮะ สำหรับวันนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะผมไว้เจอกันใหม่ใน part หน้านะผมว่าอาเธอร์เนี่ยจะ ไปทำภารกิจอะไรต่อแล้วก็หลังจากนี้ชีวิตของแก๊งเวเดลินจะเป็นยังไงนะครับ บ๊ายบายครับทุกคน